สวัสดียามแลงพี่น้องครับ
หนาวเลยพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาวแท้ๆต้นมักเล่นเขาขึ้นสองสามต้นมักกะลายต้นเห็นแบบ
แม่ ขึ้นเองมันเนาะนี่เนาะ
ใช่
ขึ้นเองมัน
มะนาวนี่ปู้เนาะเอาเต็มที่
เอาเต็มที่แล้วลูกแล้วจังอาบน้ำเดียวเดียว หมดไปพี่น้องให้มันงามเอาปุ๋ยมาใส่บัดทีนี้ แม่เอ้ยจำไว้เด้อ ถึงข่อยสิให้ที่จมกับเจ้าคู่มือคู่มือนะ บ่มีผู้ใดฮักเจ้าซ้ำข่อยเด้
ฉันรู้แล้วไม่ต้องบอก
แม่ต้อง ถึงจะมีแต่คนด่าไม่มีคนชมยังไงก็แล้วแต่ยังมีพ่อนะ
ฉันรู้แล้วไม่ต้องบอก
ยังมีพ่อนะมนนะ
ฉันรู้แล้ว
คนคนนี้ที่เป็นห่วงเจ้าที่สุดนะ
ฉันรู้แล้ว
เห็นคนอื่น เขามาลุมว่าเจ้า
ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของ
บ่นว่าแต่ว่าเจ้าได้ว่าให้ข่อยกับลูกด้วย <laughs> เราต้องเป็นกำลังใจให้กันนะแม่นะ
ไม่เป็นไร เราห้ามปากใครไม่ได้
ใช่
นะคะ ใครจะชังใครจะชิงมันก็ช่างหัวเขา <laughs> แค่ตัวเรารู้เราช่างเขาไปไร
<laughs>
มันบ้าล่ะ
แม่นครับ ข่อยกา บางที่กา
เกิดเป็นมนุษย์
จักเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ย
สิ้นสุดแทบจะ
มีแต่ว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันล่ะผัวเมียเฮาเนาะแม่เนาะ คนอื่นสิว่าสิจังใดก็ช่างเนาะเฮาสองคนเข้าใจกันเป็นพ่อ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแม้ชีวิตมันไม่ค่อยสบาย
แม่มีความมั่นใจในตัวเองเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าไป
ไม่ค่อยพอกินพอใช้
แต่ละมื้อ
แต่ช่างมันเถอะพ่อเอ้ยเราจะไปบังคับให้ใครมารักไม่ได้หรอกแต่เรายังไม่เห็นรักใครเลย <laughs>
<laughs> รัก FC ที่น่ารักของเรา FC จริงๆของเรานะ ส่วน FC ตัวยงก็
เราอย่าไป ให้คนอื่นมารักเรา
ให้ดูเพื่อความบันเทิง <laughs> รักเหมือนเดิมรักเหมือนกัน
เราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมารักเราได้ ก่อนอื่นที่จะให้เขามารักเราเราต้องรักเขาก่อน เข้าใจไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันมี
เวลาข้อยเห็นคนเว้าให้เจ้าเว้าให้เฮาข้อยก็ยิ่งสงสารเจ้ากับลูก
ไม่ต้องสงสาร เพราะว่าชีวิตข่อยเกิดมาข่อยก็ไม่ค่อยสบายหรอก
พ่ออยากเติมเต็มความรักให้เจ้าได้ไหม
เวลาทุกข์เราก็อยู่ด้วยกันเวลาสุขเราก็อยู่ด้วยกัน
ไม่พ่อจะอยู่เฉพาะเวลาสุขนะถ้าทุกข์พ่อเปิดตลาด
กูก็ไม่เห็นเปิดสักทีทุกวันนี้นะ <laughs> ไปนะแม่
<laughs>
<laughs> เนาะพี่น้อง
ไปไม่ได้เพราะพี่มีลูกกับเธอไง
ไม่จำเป็นไม่เห็นรัก
ถ้าพี่ไม่มีลูกกับเธอพี่ไปตั้งแต่นานแล้วนะจะบอกให้
ไม่เห็นเลยคนอื่นน่ะเขาเอาเลิกเอาเลิกเอาเลิกเหมือนผักเหมือนปลา
ขนาดไอดอลพี่เขายัง ผมไม่อยากเว่าดอกไม่อยากเว่าก้าวถึงเพิ่นเนาะศิลปินในดวงใจข่อยลากแต่งงาน3 เที่ยวเนี่ยเหรอ <laughs> ผู้ใดเจ้ารู้ย่นวะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอรู้อยู่
เออ แต่ศิลปินในดวงใจข่อย เราก็ยังอัน รักๆเลิกๆแล้วก็อยู่มีความสุขได้ล่ะ
คนเฮามันก็มีทั้ง รักโกรธ หลงก็ว่าไป รักโลภโกรธหลงบอกว่าบ่เป็นเว้ย ต้นมะเขือเทศข่อยคือสมบูรณ์แท้พี่น้องผักกะลิน
ฟาด เจียวคัก ผักอันนี้เราขึ้นหน่อยเด้อพี่น้องเบิ่ง ขึ้นคักขึ้น
โอ้มานาน้อยนี่ปะนี่แกเด้อ
ไปเขียนรถพอซะเด้อ ไล่มันไทยนะ ก็รู้สึกว่าบ่สบายเราได้นั่งในคอยเบิ่งนะ
ใช่
นั่งมาหน้านะ
สบายก็ไม่ต้องไป
เพราะว่าคอยเบิ่งเรา
เป็นวัดนะวะ
เป็นหวัดขี้มูกกืดๆกาดๆนะมันเป็นน้ำอากาศพี่น้องไงทั้งๆที่แม่มันก็เพี้ยนดีขนาดเด้
อาบน้ำแม่ก็ยังอาบแต่น้ำอุ่นให้
ย่านในล่างโรงเรียนนี่เด้อมื้ออื่นพี่น้องบอกไว้ก่อนเด้อสิว่าข่อยบ่ลูกไปโรงเรียนดิเพราะว่าคุณครูเราบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นหวัดห้ามมานะ มันจะติดเพื่อน เอาเลยบอกไว้ก่อนเลยข่อยเห็นเรา เป็นแบบ
ไม่ไปก็ไม่ต้องไป หยุดยาวไปเลย
ก็จะได้หยุดยาวแล้วเสาร์อาทิตย์เลยแล้วจะได้ไล่บอกคุณครูอยู่ ข่อยมันสังเกตตอนไปหับมาทางโรงเรียนนั่นแหละเอ้าเป็นหวัดแล้วที่ลูกเบิ่งกันนะเห็นที่ใส่ข่อยไหม บ่ได้ <laughs> ก็ละสั่งทางดังใส่ข่อย โอ้ยบ่ได้ไปอีกดอกกันดอก ต้องบอกกันพี่น้องก่อนเด้อ FC ตัวยงหน่อยสิว่าไม่มีอะไรมันเอาแต่ลูกขาดโรงเรียนนี่แหละโอ้ยก็เลยเบื่อนะพี่น้อง เพื่อนแล้วมีสีสันพี่น้องเอ้ย นู่นเดี๋ยวขอดูผักหอมป้อมน้องมนต์หน่อยนี่ขึ้นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นใบเริ่มเป็นรู้สึกว่าเป็นหอมป้อมขึ้นมาแล้ว ข่อยมักจะได้ผักอันนี้นะ วันละผ้าก็ได้เด็ดกินเที่ยนึงเอาเด้ ลูกเจ้าไปทางไหนล่ะบัดนี้ เอาพี่น้อง มาเก็บเสียผ้าเพิ่น
หนาวเลย
เฮียนกันดำหมดนะพี่น้องเลย เป็นหยัง
หนาว
ใส่มึงดู
ป้ามาหน้ามาถอดเสื้อผ้ามา
มันเอียงติดดากคนน่ะ เผาขยะพี่น้อง โอ้ยเปิดแห้งเถอะเนาะ ลมแห้งแห้งพี่น้อง โอ้ยมาดไหม <laughs> มาดน้องมาหน้า เผาขยะเผาขยะยามแลง หญ้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้มื้อนั้นล่ะ หญ้าที่เพิ่นนั่น ตัดไว้แต่2-3มื้อนะพอดีสิว่าไม่เฮียนบ่น้อบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันมีแต่ขี้ดิน มันไงช่วงนี้นะ
พี่อ้นเขามัน
บ่าวเวียดก็บ่ได้ตัดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้งเดือนกว่าแล้ว มันได้ขึ้นแล้ว เพราะว่าเขาปล่อยไว้ให้มันยาวๆยังสิตัดเทียเดียว วันนี้ทั้งมนก็เลยว่าบ่ต้องทาแล้ว
อ้าว
คอยสิเผาโลดว่าอิหยัง
เอาไฟ
จักสิได้หยังกินแลงพี่น้องสาวมนก็กินตำบักหุ่งแล้ว บ่าวเพียก็จักมันสิได้หยังกิน <laughs> ต้มไข่
ต้มไข่
บ่ตาแซ่บเด้อ
กินยังก็กินนะ
บรรยากาศยามแลงลมว่อยๆพี่น้องเอ้ยทางคนเมืองกัน ป่าอ้อยเขาเจ้าพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวมันไกลๆนะป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ มันออกดอกงามๆปานอยู่ประเทศเกาหลี มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ ที่เขาก็เล่มเอาไหม ลูกข่อยไหม <laughs> น้องมานา มานาเอ้ย
จังอุ่นอาบน้ำ
<laughs> จังอุ่น
แล้ว
เพิ่นจมมาโอ้ยแสบตามันแล่นเขาเฮียนเขาหยุดกล้องพอดี เออ เขาหยุดกล้องพอดีนะพี่น้องเลยบ่ได้ยินซ้ำเพิ่นว่าโอ้ยแสบตาคันว่าบ่รู้เรื่องนะว่าเริ่มเก่งแล้วเด้อกูมื้อเนี่ย
แสบตา
เออโอ้ยแสบตาเด้เข้าใจความหมายความ เริ่มรู้เรื่องแล้วพี่น้องเริ่มเก่งแล้ว อันเด็กน้อยบ่รู้เรื่องมันบ่รู้จักเนาะว่าโอ้ยแสบตาเนาะ โอ้ยแสบตาว่าซั่นเรียนเลยเพิ่นน่ะ เริ่มฮู้ขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ก็ดีใจนะนางก็ อาศัยคุณครูแหละพี่น้องอาศัยคุณหมออาศัยพ่อแม่ ช่วยกันหลายทาง อัน FC เพิ่นมาเล่นน้ำใดเพิ่นก็สิมาแหล้วพี่น้องมาบ่ได้ก็เลยมีแต่คอมเมนต์ถ้าโตโยงนี่ก็จมปล่อย <laughs> ก็พอได้ม่วนแต่ละมื้อ <laughs> เออ แม่นบ่แม่ข้อมูล เออ โอเคพี่น้อง โอ้ยพี่น้องวันนี้ใครเนี่ยบ่ค่อย หนาวปานใดดอก ก็พออยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ โอ้โต เทิงลมเทิงหนาว 15 16 องศา มื้อนี้ก็จะเป็นจักองศาข้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะแม่เนาะ แต่ว่าก็ยังพออยู่ได้นะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ระมัดระวังบ่ได้เด้อนี่ โอ้ เฮาปล่อยประมาทบ่ได้เด้อนี่ ถ้าเผลอคราวเดียวย่างเข้าเฮือนนี่ ลมปลิวไปตกใส่พุ่นน่ะ บึ้มบ่ละ บึ้มบ่ละ อันตรายคราวเดียวเด้แม่ ต้องเอาน้ำมาเลยเด้อ นี่แล้วต้องเฝ้า ต้องเอาน้ำดับเลยแล้วนี่ เพราะว่ามันลมแฮง แดงน้อยก่อน แดงน้อย
หาเมียมันนะ
เอ้ย เมียเพิ่นไปคลอดลูกพี่น้อง บ่แต่คลอดลูกก็เสียงเมียเฮียนเจ้าของเนาะ
แม่นมาหรือมันคลอดอยู่แถวป่าแถวดงแถว
ข้อยก็เลยสิบ่เห็นลูกมัน บ่ได้เพี้ยน มันเมียเฮียนมันพี่น้อง
บางเทื่อมันก็ลี้คลอดอยู่ในป่า
มันยามกินน่ะแล่นมาพี้ คนแดงน้อยอยู่คนเดียวบัดทีนี้แต่อีตน โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเบสก็จะไว้ส่ำนี้ล่ะ กิจกรรมยามแลงไทย เผากระหยอกเผาขยะ หดผัก พูดคุยกันพี่น้องยามแลง ก่อนสิไปหาแนวแซ่บๆ สู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เนาะแม่เนาะ เว้ย <laughs> พี่น้อง